Lightsaber หมาย
สแปมแม่งบอกโนบินนะครับ
ไอ้เหี้ย2-1มา
มากูมีอะไรจะทำละ2-1กูจะไม่ปา
โอ้
เฮ้ย2-2ไอ้เหี้ยสองเอ้ยเอ้ย3-3-2 3-2
กูจะไม่ปาเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยเย้
โอ้โหกูปาไป2 ดอกแล้วก็จิ้มไป2 นัดไม่ตาย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์เอ้ยเกือบแล้วเหี้ย
<laughs> เออมันเล่น คาตานะไอ้เหี้ยหนึ่ง
อ่ะ เฮ้ยมันบุกฐานเลยวะเหี้ยคือไงวะ
Lightsaber ไง มี lightsaber ก็ชนะหมดแหละ
เฮ้ยเริ่มหลมไปเลย
เพื่อนก็ช่วยมึงจังเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวโดนกูตัดเลือด
เฮ้ยยังมันกลัวเลยนะ ไอ้ไอ้
เจอเคียวกูแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเขียวแม่งหน้าตาย
<laughs>
เขียวเปลี่ยนไปแล้วเราอ่ะ
ว้า มาเล่นเคียวแล้ว ยอบินได้ไอ้เหี้ย ยอ
มองไม่เห็นนั่น กูไม่สู้จุดที่กูมองไม่เห็นว่าเธอที
อ๋อโอ้ยหลังเข้า
ไป เฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินหนุ่ม เฮ้ยไอ้ไอ้ อะไร
อะไรของมึง
เฮ้ย รัน ไอ้อย่าเพิ่งขอนะ
ถือวิ่งโคตรเร็วเลย
ไอ้เหี้ยมันปาแก๊สมาให้กูมองเห็นไอ้เหี้ยอะไรหนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
โหยเหี้ย ถอยดีกว่า หมดแล้วก็ถอยเหี้ย
<laughs> หัวแตกก็ดีที่เนี่ยกูปามั่วนะแม่งโดนหัวได้ไงวะ อย่า
อะไรหนุ่ม
เอื้อ อะไรวะมึงปาหัวนัดเดียวตายเลย
อะไรหนุ่ม เลือดมันน้อยไง
ร้อยขี้เลย110
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ย
คุย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย เออ
ฟันก็ไก่ขี้ยฟันก็ไก่เหลืองไม่เหลือ
ไอ้เหี้ยแอกไอ้เหี้ย แม่งมีมีดไก่ด้วยสัตว์ปัจจุบัน
โอ้เหี้ยฆ่าตัวตายโอ้ ทำอะไร <laughs> หันตูดให้กูทำไม กูเห็นหันตูดมานั่งหลังกำแพงกูทิ่มแม่ง
เฮ้ยไม่โดนดิแย
เออ คุยนี่ก็ปลาจังเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ตอนนี้
อือหลังพ่อเห็นไหม มันชอบมาช่วยมึงเป็นโรคอะไรวะ
เอาเหี้ย เขาเรียกว่าไอ้กูยศน้อยสุดไงตัน ก็เห็นมึงเป็นพวกรังแกยศน้อยอยู่ตัน
เออ แม่งเคยไกลจังเลยไอ้เหี้ยนี่เลยฟันแม่ง10 กิโลอะ
กูก็ไกลนะ เฮ้ยเหี้ยอะไรผ่านหัวกูไปเลย
อืม เออ ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
ไม่โดนเนี่ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โดนข้างหน้าเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย หลบไม่พ้นหรอกมึงอะ กูคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง โอ้ยเหี้ยนี่ก็ลอยหลังกูยังเลย
ปิงปิง อะไรอะตันอะไรอะไร
โอ้เห็นไหม
ไอ้เหี้ย รังแกคนจนน้อยกันตัน เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่สัตว์ มีดไก่แล้วมึงอะ มีดไก่แล้วมึงอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้คิวเลยเคย
มี18คิวเลยไอ้เหี้ย